แล้วมันจะมีโจทย์มากกว่านี้ปะ
อ้าว มีอยู่ข้างล่าง part ที่2ตุ้มนาฬิกายังไม่ได้พูดเรื่องนี้เท่าไหร่ดู เมื่อกี้เรารู้แล้วว่านี่จุดสมดุลอันนี้ จุด maximum ถูกป่ะมีอะไรบ้างนะมี ที่ตึงเชือกมี mg อ่ะ คราวนี้ทำไงดี ดูแตกแรงเป็น T cos เซตาเท่ากับ mg และ T sin เท่ากับ mv square ส่วน r แต่มันใช้อะไรได้ตอนนี้แตกเป็นนี้ปึ๊บปึ๊บ อ่ะจับมา หารกันแต่เปลี่ยนตัวนี้ก่อนเปลี่ยน v ตัวนี้ v กำลังสองเป็นโอเมก้ากำลังสองและ r กำลังสองนี่เป็น r ตัดทิ้ง ถูกป่ะ จับหารกันปุ๊บอันนี้หายจับข้างล่างส่วนข้างบนนะได้ tan เซตาเท่ากับตัดนี้ออกเหลือ
GW
โอเมก้ากำลังสองตัวนี้
R W
เหลือ r ตัวหนึ่ง
แล้วก็ G วะ
แล้วก็ ข้างบนอ่ะข้างล่างส่วน g เอามาดูคราวนี้ tan เซตาเรื่องนี้นิยามของมันคือต้องเป็นเซตา เล็กๆเท่านั้นถึงจะเกิด simple harmonic ได้คำว่าเซตาเล็กคืออะไร ดูนะ ตรงเนี้ย มุมตัวเนี้ยไอตัว tan เซตาคืออะไร
ส่วนกัน
ข้ามฉากชิดฉากข้าม ชิด ถูกป่ะแสดงว่าไอตัวนี้แหละคือ r มันถูกไหม ถูกป่ะเข้าสู่ศูนย์กลางนี่คือ r ที่มุมเล็กๆจะเกิดขึ้นได้เกิดแบบนี้ดูสมมุติว่านี้ยาว L ถ้ามุมเล็กๆ อันนี้ตั้งฉาก L นี้กับ L นี้ค่ามันจะ
เท่า
ใกล้กัน แต่ถ้ามุมใหญ่ๆเห็นป่ะ L วันนี้ กับ L วันนี้
ไม่เท่า
ไม่เท่าเพราะฉะนั้นถ้ามุมเล็กๆมันเลยอนุมานว่าไอความยาว L ตัวนี้กับ L ตัวนี้เป็น L เดียวกันเห็นป่ะ อ่ะเก็บกลับมาก่อน แสดงว่า tan เซตาตัวนี้มันคือด้านนี้ส่วนด้านนี้ถูกป่ะ ซึ่งด้านนี้ให้เท่ากับด้านนี้เลยจากรูปเมื่อกี้
คืออะไรนะใส่สอง
tan คือข้ามชิด หรือไซน์ส่วนคอสนั่นแหละ ถูกป่ะมันเลยได้ R ส่วน L ที่เป็นความยาวเชือก ทันป่ะ เพราะมันเป็นมุมเล็กๆนะมาเลยเทียบว่าไอ้เส้นเนี้ย กับเส้นเนี้ยค่าใกล้เคียงกัน เลยใช้ตัวเดียวกันใช่ ก็เลยจับเท่ากับโอเมก้ากำลังสอง r ส่วน g ตัด r ทิ้งไปแปลว่าโอเมก้าของเรื่องไอการแกว่งวงกลมเท่ากับ g ส่วน l และโอเมก้าเดียวเลยเท่ากับ root g ส่วน l แปลว่า ความเร็วเชิงมุมของตุ้มนาฬิกาขึ้นกับ
G กับ L ตอบ A
L
L
G มันเป็น ค่าคงที่ นี่ยิ่งง่ายกว่าเดิมอีก L ยิ่งเยอะโอเมก้ายิ่ง น้อย
น้อยน้อยน้อย
เพราะเป็นตัวหาร L ยิ่งน้อยโอเมก้ายิ่ง เยอะจบมาทำโจทย์ อีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมจำได้ใช่ป่ะถ้าผ่านจุดสมดุลเป็น V max A เป็น0
แล้วแต่
x เป็น0ถ้าผ่านจุดปลาย x เป็น max A เป็น max V เป็น0อ่ะเริ่มค่อยหนึ่ง อ้าวแขวนความยาวเชือกให้
X
โอ้
L L
ผมใช้ L amplitude
อันนี้คือ X max ใช่ไหม
ใช่คือ A ถูกป่ะถามความเร็วผ่านสมดุลถาม
V เป็นศูนย์
ความเร็วผ่านสมดุล
V max
V max V max คือ
ศูนย์เอ้ย
โอเมก้า A เรื่องเดิมเหมือนเดิมเด้เอาโอเมก้าหาได้จากอะไรเรื่องนี้
L ส่วน A ส่วน L
root G ส่วน
L
L คูณกับ
A
เอาหาได้ไงเลื่อนจุด1จุดตรงบนเป็น100 100หาร4ได้
25
25ถอนรูทเหลือ5ข้อนี้ตอบ
5 0.5เออ
เห็นไหม
20
ข้อ9ให้อะไรมา
ให้ไปก่อน
ให้
T ไป
ที่หาอะไรได้
โอเมก้า
โอเมก้าจบถามว่าความเร็วสูงสุดสูตรว่า
V max ก็คือโอเมก้า R
โอเมก้า A ถ้าโอเมก้า R เป็นขนาดใดๆไม่ใช่ R ด้วยก็เป็น root A กำลังสองลบ A กำลังสองโอเคป่ะ
โอเค
อ้าว โอเมก้าเท่ากับ2 พายส่วน
พายส่วน 0.2
คาบคูณกับ
2 0.2
0.02
อ๋อ
เซนต้องหารด้วย100อันนี้ตอบเท่าไหร่ เท่าไหร่อันนี้ได้10อ่ะถูกป่ะ
0.2
เหลือ เท่าไหร่เนี่ย
มันก็ได้20พาย
น้องเท่าไหร่
เหลือห้า
มันได้ 0.2 พายดิ อ๋อเขาให้ตอบเป็นหน่วยเซนติเมตรต่อวิเพราะฉะนั้นไอ้นี้ให้ใช้2ได้เลย
20
ตอบ20พาย โอเค อ้าวถามให้อะไรมั่ง100 รอบใน200 วิแปลว่าให้อะไรมา
ให้ ความถี่ F คือ
ความถี่เท่ากับ100 รอบใน200 วิคือจับ100ส่วน
เอ้ย
200
0.2
เท่ากับ1ส่วน2
0.5
0.5 ต่อความเร่งสูงสุดของตุ้มเป็นเท่านี้ถามแอมพลิจูดถามขจัดสูงสุด นี่อะไรความเร่งสูงสุดสูตรว่า a เท่ากับโอเมก้ากำลัง 2 a เท่ากับ พายกำลัง2ส่วน20ถูกป่ะ เอาแทนโอเมก้ากำลัง2คือ จับ2พาย f ได้
พาย
กำลัง2ได้พายกำลัง2คูณ a เท่ากับพายกำลัง2ส่วน20ข้อนี้ตอบ
A คือ 1/20
a คือ1ส่วน20เมตรนะ ตอบเป็นเซนได้เท่าไหร่
1/200 20
1ส่วน20เมตร ทำเป็นเซนคูณ100เข้าไปดิ เป็น100เซน
5
ตอบ5เซน
การ ข้อที่
อ้าวมาเสร็จแล้ว ต้องการให้ตุ้มแกว่งครบรอบภายใน2วิคำว่าครบรอบภายใน2วิให้
ไอ้เนี่ยไอ้ R R อะไรสักอย่างอะที่
ไอ้คา
อ๋อ
บนี่แหละใช้เวลาเท่าไหร่ให้ครบ1รอบคือตัวนี้เลยเนี่ยคาบ ต้องให้ตุ้มยาวกี่เมตรถาม
L
L โอเมก้าเท่าไหร่มา
มันก็พาย R กำลังสอง
อะไร
เฮ้ยสองพาย ส่วน T
อย่างเงี้ยแล้วจับเท่ากับรูท
รูท T
ส่วน
L
L ตัดทิ้งเพราะฉะนั้นจับพายกำลัง2บุบาเท่ากับ G มีค่าเป็น 10ส่วน
ส่วน
L เมื่อกี้บอกแล้วพายกำลัง2เท่าไหร่
10
10 L เท่ากับ1
B เอ้ย B
เฮ้ยอันนี้ยังชุดง่ายอยู่ยังมีชุดยากอยู่ข้างหลัง
สุดยอดมา
ดูต่อให้อะไรมา
L
L แกว่งไปมาให้อะไรมา
ให้ T มา
T มาถามว่าให้อะไรถ้าแกว่งตุ้มด้วยเชือกยาว9เมตรจำได้ป่ะโจทย์เปรียบเทียบ
ไอ้นี่ไงต้องตัดตัวนี่แหละ
มางั้นเป็น root g ส่วน l เท่ากับ2พายส่วนคาบอะไรคงที่
ตัดสองพายกับตัด
ตัด2พายกับ root g ออกเพราะฉะนั้นจะเหลือแค่ t ส่วน root l เท่ากับ t ส่วน
ส่วน
root l แทนค่ามา ตอนแรกยาว
หนึ่ง
1ค่าเป็น
สอง
2ถ้ายาว
เก้า
เหลือ
สาม
3 t 2เท่าไหร่ตอบ
หก
6วินาที จบ